วันนี้จะมาสาธิต การผูกโอบินะครับ ก่อนอื่น ม้วนอย่างนี้ จับไว้ด้านซ้าย พับครึ่ง เฉพาะตรงนี้ พัน ครึ่งตัว ครึ่งนะครับ แค่ครึ่ง แล้วก็
必ずね、後ろに回した
พันรอบ
帯はした。
เหมือนกับพันผ้าก๊อซ ได้อย่างนี้มาระยะช่วงมือพับครึ่ง สอดไปครึ่ง ตรงเอว แบบนี้ เสร็จแล้วไปดึง อันที่เราพับครึ่ง ระวังอย่าดึงผิดนะครับ ไปดึงเส้นสีขาว ดึงออกมา แบบนี้ แล้วก็ปล่อยอันนี้ออก เอาไว้ด้านล่าง แบบนี้ แล้วก็ตวัด นี้ขึ้นมา อันใหญ่นะครับ หนึ่งทบ แบบนี้ ยังไม่จบ เอานี้พับขึ้นมา พับอันนี้ลง ดึง จะได้เป็นโบเฉียงๆแบบนี้ แล้วก็หมุน อ่า เรียบร้อย